สวัสดีค่ะ ช่องพับเหรียญโปรยทานบ้านแม่พินนะคะ คลิปนี้ เราจะมาแบ่งปันการ ทำแมวแบบนี้นะคะ แบบนี้ แต่ว่าวันนี้เราจะมาสอนทำแค่แมวนะคะ ไม่ได้ทำ ธูปกับ เทียนแบบนี้นะคะ แต่สอนทำแต่ตัวแมวเนาะ แล้วเพราะว่าคลิปก่อนๆนะคะ สอนทำ หรือใส่เทียนกับธูปไปแล้วนะคะ ก็เพื่อนๆก็ ไปดูกันได้นะคะ คลิปนี้ก็จะมาสอนทำแมวอย่างเดียว แล้วก็มาดูอุปกรณ์กันเลยค่ะ อุปกรณ์ของเรานะคะ ก็จะมี ริบบิ้นสีขาวค่ะ อันนี้เราจะทำส่วนหัวนะคะ เราจะทำส่วนหัว แล้วก็ส่วน ตัวแมวตรงนี้นะคะ ส่วนหัว เราจะใช้ ริบบิ้นเบอร์2สีขาว ความยาวเราจะตัดอยู่ที่ประมาณ 22 นิ้วนะคะ แล้วก็ส่วนตัวแมวนะคะ เราจะตัด ใช้ริบบิ้นเบอร์2เหมือนกันเลยค่ะ แต่เราจะตัดความยาวอยู่ที่ 28 นิ้วนะคะ แล้วอุปกรณ์ตกแต่งค่ะ ก็จะมีริบบิ้น สีชมพูเข้มขอบทองนะคะ เราจะมาทำหูแมวทั้งสองข้างนะคะ เราจะตัดความยาวอยู่ที่ประมาณ 5 นิ้วนะคะ แล้วด้านหนึ่งเราจะตัดปลายตรง ด้านหนึ่งเราจะตัดปลายแหลมแบบนี้นะคะ แล้วก็เราจะแปะเทปกาวสองหน้าไว้ ฝั่งทางด้านปลายที่เราตัดปลายตรงนะคะ แล้วก็จะมีตัวนี้ค่ะ จะเป็นตัว คาดคอแมวตรงนี้นะคะ ก็คือ เราตัดแบ่งมาจาก ริบบิ้น ขอบทองเราตัดแบ่งครึ่งมานะคะ แล้วก็กะประมาณเอานะคะ ให้มันรอบคอแมว แล้วก็จะมีดอกไม้แบบสำเร็จแบบนี้ค่ะ มาติดเป็น ดอกด้านหน้าของแมว เสริมความสวยงามนะคะ แบบนี้ แล้วก็จะมีหน้าแมวค่ะ ที่เราซื้อสำเร็จมานะคะ หน้าแมวมันก็จะเป็นแบบนี้เป็นสติกเกอร์ แบบสำเร็จมานะคะ แล้วก็จะมี เทป สองหน้าค่ะ เทปใสค่ะ เทปกาวสองหน้าเนาะ ทีนี้ <coughs> เราจะมาทำส่วนหัวก่อนนะคะ เราจะมาทำหัวค่ะ มันก็ทำเหมือนกับลูกเชอรี่นะคะ เราก็มาเริ่มกันเลย เราก็พับครึ่งโดยการเอาปลายชนมุมค่ะ เอาปลายนี้นะคะ ชนมุมนี้ แล้วเราก็ทำตรงกลาง กดตรงกลางให้เป็นรอยเลยค่ะพับตรงกลางให้เป็นรอยเลยนะคะ แล้วเราก็ มาทำฐาน4ค่ะเราจะใช้ด้านยาวไว้ด้านบนนะคะเส้นที่ยาวกว่าไว้ด้านบนอันนี้คือเส้นที่1นะคะอันนี้คือเส้นที่2ทำฐาน4เอาเส้นที่2คล้องเส้นที่1แบบนี้ค่ะ เส้นที่3ค่ะคล้องเส้นที่2เส้นที่4ค่ะ มาคล้องมาสอดเข้าไปในรูของเส้นที่1แบบนี้นะคะ แบบนี้ แล้วเราก็ ดึง เนี่ยค่ะได้เป็นฐาน4เสร็จแล้วนะคะเราจะแยกเป็น8เส้นค่ะโดยการเอาเส้นด้านบนนี่ค่ะพับเฉียงขึ้นไป วนขวาค่ะ พับขวาพับเฉียงขึ้นไปค่ะ แล้วก็เอามือกดตรงนี้ให้เป็นรอยเพื่อล็อกริบบิ้นเลยนะคะ ทีนี้เส้นที่4เนี่ยค่ะ เราจะเอาไปสอดในใต้เส้นแรกนะคะที่เราทำเมื่อสักครู่เสร็จแล้วนะคะฐาน8แยกเป็น8เส้นเราก็กลับด้านมาค่ะ เราก็มาจับมา1เส้นจับทางด้านขวามือทับเป็นเส้นที่2จับทางด้านขวามือทับเป็นเส้นที่3จับทางด้านขวามือทับเป็นเส้นที่4ค่ะ เราจะจับด้านบนไว้4เส้นด้านล่างปล่อยไว้4เส้นนะคะ แล้วก็จะปล่อยบนมือลงค่ะ1เส้นก่อน แล้วจับเส้นถัดมาทับขึ้นค่ะ ปล่อยเส้นบนมือลงจับเส้น ถัดที่อยู่ด้านล่างถัดมาทับขึ้นปล่อยลงทับขึ้นค่ะ ปล่อยลงแล้วก็ทับขึ้นค่ะ ทีนี้เราก็ปล่อยอีกเส้นหนึ่งไว้ตรงนี้นะคะ เส้นด้านล่างหมดแล้วใช่ไหมคะเส้นด้านบนจะเหลือ3เส้นเราก็จะมาสอดค่ะเอาสอด เส้นถัดมานี่นะคะจะสอดหน้าเส้นเมื่อสักครู่ที่เราเพิ่งจะวางไปเนี่ยค่ะสอดให้มันออกช่องแรกแบบนี้นะคะเส้นถัดมาเราก็สอดช่องเดิมเลยค่ะก็ออกช่องถัดมา เส้นถัดมาเราก็สอดที่เดิมเลยค่ะให้ออกช่องถัดมาเป็นแบบนี้นะคะ ทีนี้เราก็มาดึงกระชับค่ะ อันนี้เราก็ดัดแปลงมาจากลูกเชอรี่นะคะ ทีนี้เราก็ดึงกระชับ ได้แบบนี้แล้วเนาะเราก็กลับด้านมาค่ะ เรากลับด้านมาเราจะจับมา1เส้นนะคะจับมา1เส้น แล้วเราก็นับไปทางด้านซ้ายมือ4เส้นค่ะคือ1 2 3 4นะคะแล้วเราก็เอาเส้นที่เราจับเนี่ยค่ะพาดหน้าเส้นที่4แบบนี้นะคะ เส้นถัดมาเราก็พาดตามกันมาเลยค่ะ เสร็จแล้วทีนี้เส้น ไม่มีช่องที่จะพาดแล้วนะคะเราจะสอดมันจะเหลือ4เส้นนะคะเราก็จะสอดหน้าช่องที่เราเพิ่งพาดเส้นเมื่อสักครู่เนี่ยค่ะมันก็จะออกช่องนี้มันก็จะมีเรียงของช่องของมัน โดยในตัวของมันเลยนะคะเราก็สอดที่เดิมค่ะ ออกช่องถัดมา สอดที่เดิมค่ะออกช่องถัดมาแบบนี้ สอดที่เดิมค่ะ ออกช่องถัดมาแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็มาดึงกระชับค่ะ ค่อยๆไล่ดึงกระชับทีละเส้นนะคะ เราดึงกระชับเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็กลับด้านมา เก็บริบบิ้นค่ะ เราก็สอดเก็บ ตามแนวริบบิ้นของมันเลยนะคะเนี่ยค่ะ สอดเก็บให้ครบทุกเส้นเลยค่ะ ทีนี้เราสอดเก็บครบแล้วนะคะเราก็มาดึงกระชับค่ะ ดึงกระชับเสร็จแล้วนะคะเราก็กลับด้านมาค่ะรอบนี้ก็เราก็สอดเก็บเหมือนเดิมเลยสอดเก็บตาม เส้นของมันนะคะก็คือถ้าเราสอดเส้นแรกเนี่ยค่ะมันจะไปออกหน้า ช่องที่4แบบนี้นะคะเส้นที่4แบบนี้ ก็สอดเก็บ ให้ครบทุกเส้นเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะเราก็มาดึงกระชับค่ะ ดึงกระชับเสร็จแล้วเราก็ ตัด เศษออกเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะเราได้ส่วนหัวแมวแล้วนะ เราก็พักก่อนค่ะเราจะมาทำส่วนตัวแมวค่ะ เราจะมาทำตัวแมวนะคะก็เอาริบบิ้น4เส้นที่เรา เตรียมไว้เนี่ยค่ะเข้ามาประกบกัน แล้วก็พับครึ่งค่ะ พับครึ่งเหมือนเดิมเลยอันนี้เราจะทำเป็นดอกกุหลาบตูมนะคะแล้วก็เอาปลายชนมุมนี้นะคะให้เส้นหนึ่งสั้นเส้นหนึ่งยาวค่ะแล้วก็กดตรงกลางให้เป็นรอยเลยค่ะ ทำเหมือนเดิมเลยทำฐาน4ค่ะ เราจะใช้เส้นที่ยาวกว่าไว้ด้านบนนะคะนี่คือเส้นที่1อันนี้คือเส้นที่2นะคะเอามาคล้องเส้นที่1ค่ะ เส้นที่3ค่ะ มาคล้องเส้นที่2นะคะ เส้นที่4ค่ะ มาคล้องมาสอดเข้าไปในรูของเส้นที่1ค่ะ แล้วก็ดึงเส้นด้านบน มาทำคล้องเส้นที่3แบบนี้นะคะ ได้แล้วค่ะฐาน4ทีนี้เราแยกเป็น8เส้นเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็พับเฉียงขึ้นไปเลย เสร็จแล้วนะคะ เราก็สอด กลับด้านมาค่ะ เราก็จะทำ เหมือนกันเลยคือจับมา1เส้นค่ะ จับเส้นที่อยู่ทางด้านขวามือทับขึ้น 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 เราก็จะจับไว้บนมือ4เส้นค่ะ ปล่อยไว้ด้านล่าง4เส้นค่ะ เราก็ ปล่อยเส้นบนมือลง1เส้น แล้วก็จับเส้นถัดมาทับขึ้นค่ะ ปล่อยเส้นบนมือลง แล้วก็จับเส้นถัดมาทับขึ้น ปล่อยลง จับเส้นถัดมาทับขึ้นค่ะ ปล่อยลง แล้วก็จับเส้นถัดมาทับขึ้นค่ะ ปล่อยลง แล้วก็เหลือ3เส้น สอดเหมือนเดิมเลยค่ะ สอดหน้าช่องที่เราเพิ่งจะวางริบบิ้นไปเนี่ยค่ะ ออกช่องที่1 เส้นถัดมาสอดที่เดิมให้ออกช่องที่2 เส้นถัดมาสอดที่เดิมค่ะ ให้ออกช่องที่3แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วทีนี้เราก็มา ดึงกระชับค่ะ ดึงกระชับให้มันเข้ารูปนะคะ ค่อยๆดึง ค่อยๆไล่ดึงทีละเส้นนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็กลับด้านมาค่ะ เราจะนับไปทางด้าน ซ้ายมือ3เส้นนะคะ ก็คือจับมา1เส้นนี้นะคะ เราก็นับไปทางซ้ายมือ3เส้น คือ1 2 3ค่ะ วางเลย เส้นถัดมาที่อยู่ทางด้านซ้ายมือ ทับขึ้นไปเลยค่ะ พาดขึ้นไปเลย พาดทับขึ้นไปแบบนี้เลยนะคะ ทีนี้จะเหลือ3เส้นค่ะ 3เส้น เส้นถัดมาเนี่ยค่ะ เราจะสอดหน้าช่องเมื่อสักครู่ที่เราเพิ่งวางไปเนี่ยค่ะ สอดเลย แล้วมันก็จะออก ช่องแรกแบบนี้นะคะ เส้นถัดมาสอดที่เดิมให้ออกช่องถัดมาแบบนี้ เส้นถัดมาค่ะ สอดที่เดิมให้ออก ช่องถัดมาแบบนี้นะคะ ก็จะได้แล้ว แล้วก็มาดึงกระชับค่ะ ค่อยๆดึงกระชับนะคะ ดึงได้แล้วเรียบร้อยนะคะ ก็จะกลับด้านมาค่ะ กลับด้านมาสอดเก็บค่ะ สอดเก็บเหมือนเดิมเลย สอดตามริบบิ้นของมันเลยค่ะ สอดเก็บครบแล้วนะคะ เราก็มาดึงกระชับค่ะ ดึงกระชับเรียบร้อยแล้วนะคะ รอบนี้เราก็จะขึ้น ตัวนะคะ เราจับมาหนึ่งเส้นค่ะ โค้งเข้ามาหาตัวเองแบบนี้นะคะ โค้งกลับมาหาตัวเองแบบนี้ แล้วก็สอด เส้นของตัวเองเลยค่ะ โค้งแล้วก็สอดเส้นของตัวเองแบบนี้นะคะ แล้วก็ดึง เส้นถัดมาค่ะ ที่อยู่ทางด้านซ้ายมือเราเอา เส้นซ้ายมือนะคะ ดึงให้มาได้ประมาณนี้ก่อน ซ้ายมือแล้วก็วน โค้งมาหาตัวเองแบบนี้ แล้วก็สอด ด้านในนี้นะคะ สอด ช่องด้านในให้ สอดในช่องของตัวเองแบบนี้ แล้วก็ดึงออกมาให้ได้ลักษณะแบบนี้นะคะ เส้นถัดมาเราก็ทำเหมือนกันเลยค่ะ โค้งมาหาตัวเอง แล้วก็สอด ทำแบบไล่ทำแบบนี้ค่ะ ให้ครบทุกเส้นเลย ก็ค่อยๆสอดนะคะ ค่อยๆวนริบบิ้นแบบนี้ค่ะ แล้วก็ดูด้านใน ช่องด้านในแล้วก็สอด ได้แล้วนะคะ ครบแล้ว ก็จะได้แบบนี้ เราก็มาดึงกระชับค่ะ ค่อยๆไล่ดึงกระชับทีละเส้นนะคะ ก็ให้มันได้ประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้ว เราก็มาสอดเก็บค่ะ แล้วก็มาดึงกระชับค่ะ เราก็มาตัดเศษออกเลยค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะนำ หัวมาประกอบเป็นหน้าแมวค่ะ เราจะมาทำหูแมวก่อนนะคะ รอบนี้เราจะทำหูแมวแบบ เอา ด้านที่มี อันนี้ค่ะไว้ด้านนอกนะ ที่มีขอบทองไว้ด้านนอกนะคะ แล้วก็ แปะกาวกัน เนี่ยค่ะดึง เราสอดช่องไหนกันก็ได้นะคะ แล้วก็ดึง ให้แล้วก็กดให้ติดด้านในเลยค่ะ ทีนี้เราก็โค้งกลับมาหาตัวเองแบบนี้นะคะโค้งกลับมาทำหูแมวนะคะโค้งกลับมาแบบนี้แล้วก็สอด เส้นของตัวเองแบบนี้ค่ะ แล้วก็ค่อยๆดึงทำให้มันแหลมๆให้มันเหมือนหู แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็สอด เส้นนี้ค่ะ สอดเก็บแบบนี้ แล้วก็ตัดออก ตัดเศษออกเลยค่ะ ได้แล้วใช่ไหมคะอีกข้างหนึ่งค่ะ เราก็ไม่ต้องนับเลยเราจะให้มันออกตรงนี้เลยค่ะเพื่อที่มันจะได้เป็น เพื่อที่จะได้เป็นหูสองข้างที่ตรงกันนะคะ เนี่ยค่ะ แล้วก็โค้ง แล้วก็ค่อยๆดึงให้แล้วก็จัดไปด้วยว่าสองหูให้มันเท่ากันแบบนี้นะคะ แบบนี้ แล้วเราก็สอดค่ะ ทีนี้ตรงนี้ค่ะมันจะติด ริบบิ้นด้านในตรงนี้นะคะไอติด กาวสองหน้าตรงนี้ เราก็จะ ตัดตรงนี้ค่ะ เพื่อกันหลุดนะคะเราจะแปะ กาวสองหน้า กันหลุดนิดนึง เอาไว้ตรงนี้นะคะ ขอตัวช่วยหน่อยนะคะ เราก็สอด เก็บไปเลย แล้วก็ติดแบบนี้นะคะ ได้แล้วหน้าแมวค่ะ แล้วเราก็ดูนะคะว่าด้านไหนมันเสมอกัน แล้วก็ แกะสติกเกอร์หน้าแมวเนี่ยค่ะ มาแปะนะคะ กะประมาณให้มัน ตรงกลางเนี่ยค่ะ แล้วก็แปะไปเลย ได้แล้วค่ะ หน้าแมวของเรา ทีนี้เราจะมาแปะอย่างนี้ใช่ไหมคะ เราจะแปะก่อน เราจะเอา เทป สองหน้าเนี่ยค่ะ แปะบนนี้ก่อน หนึ่งทีแบบนี้นะคะ ให้มันเลยออกมานิดนึงนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเวลาเราแปะ ไอตัว คอซองมันเนี่ยค่ะ มันจะได้ติด ไปด้วยนะ แล้วก็ ตัดอีกนิดนึงค่ะ มา แปะตรงคอแมว แปะตรงนี้นะคะ ก็แกะตรงนี้ออกก่อน แกะด้านนี้ค่ะ เราก็ค่อยเอามาแปะใส่กัน แบบนี้ใช่ไหมคะ แบบนี้ ได้แล้ว ทีนี้เราก็มาทำ คอซองแมวค่ะ เราก็มาวัดก่อน เราก็มาวัดนะคะ แปะแบบนี้เลย แล้วก็ มาแปะตรงนี้ ทีนี้ได้แล้วนะคะ แล้วก็ แปะใหม่มัน ไม่เท่ากัน แล้วก็กะประมาณเอานะคะ กะประมาณให้มันตรงกับหน้าแมวตรงนี้ค่ะ ทีนี้เราจะตัดกาวสองหน้าแปะอีกรอบนึง เราแปะผิดไปเราขอแปะใหม่อีกอันนึงนะคะ ก็ได้แล้วนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้ แบบนี้นะคะ แล้วเราก็ มาตัด ให้มันปลายแหลมสองด้านเท่ากันนะคะ ตัดตรงนี้ ตัดแต่งนิดนึงเนาะ เพื่อความสวยงาม เสร็จแล้วนะคะ ก็ได้แล้วประมาณนี้ ทีนี้เราก็จะมาเลือกว่าจะออกดอกไหนมาแปะนะคะ เราก็เอาสีน้ำเงินเนาะ อันนี้สีนี่แล้วเราก็จะเอาเลือกเป็นสีน้ำเงินค่ะ นี้เราก็ตัดกาวสองหน้าแปะนะคะ แปะดอกไม้ เราก็แกะออกมาแปะ ตรง หน้าอกแมวค่ะ ก็จะแกะยากนิดนึงเนาะ จริงๆ ถ้าใครมีปืนกาวก็ใช้ปืนกาวก็ได้นะคะ แต่ว่าเราใช้เทปสองหน้ามันก็อยู่นะคะ แต่ถ้าใช้ปืนกาวก็ได้ แล้วแต่ความสะดวกของเราเลยค่ะ ได้แล้วค่ะเรียบร้อย ได้รูปแมวของเราแล้วนะคะ เสร็จแล้วนะคะ รูปแมวของเรา ก็ถ้าใครจะเป็นพับเหรียญก็คือพับแบบนี้นะคะ แล้วก็ เราจะนำเหรียญมาใส่ที่หลังตรงนี้ได้นะคะ แบบนี้ หรือว่า เราจะทำเป็นธูปเทียนปักกระทงเราก็ทำได้เป็นแบบนี้นะคะ เราก็ดัดแปลงสามารถดัดแปลงทำได้หลายๆแบบนะคะ อยู่ที่เรา ชอบนะคะ เนี่ยค่ะ ได้แล้วนะคะ รูปแมวของเราวันนี้ ก็ดูจบกันแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ